สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งท้ายปีเก่ากันแล้วนะครับยังไงก็เตรียมต้อนรับปีใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปดวงชะตาในปีหกสี่ก็จะนำมาเสิร์ฟท่านและจะเป็นคลิปพิเศษ พาไปนอกสถานที่ไปไหว้พระกันนะ ถือว่า ปีนึงจะมีคลิปประจำปีครั้งหนึ่งนะก็จะจะเรียกว่าทำพิเศษให้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับเดือนธันวาคมอ่ะก่อนอื่นเลยเอาดาวประจำตัวของท่านก่อนดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพฤหัสบดี เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมังกรตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา เข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นเจ้าเรียกว่าเรือนลาภะหรือโชคลาภ ตัวเองไปอยู่ในเรือนโชคลาภอ่าฟังดูแล้วเป็นไง พอไหวนะพอไหว แล้วเมื่อวันที่ห้าธันวา อ่าวันดีด้วยวันมงคลนะถือว่าเป็นวันมงคลนะ ก็เรียกว่าวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะดาวพระเสาร์ครับดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายพอดีเลย ย้ายวันที่ห้าธันวาเวลาประมาณแปดโมง แปดโมงยี่สิบนาทีนะ ดาวพระเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนลาภะซึ่งเป็นบ้านของเสานั่นหมายความว่าดาวพระเสาร์จะเป็นเกษตร ตัวเองไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วเรือนลาภะ ก็มีเจ้าบ้านเป็นเกษตรหมายถึงว่า เราไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเนี่ยเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีคือตัวเองเนี่ยจะดีในเรื่องโชคลาภ มองเผินๆแบบนี้เนี่ยต้องถือว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยน่าจะมี เขาเรียกว่า เอาเป็นว่าน่าจะโชคดีที่สุดอะ ในบรรดาเนี่ยในบรรดาสิบสองราศีเลยสำหรับธันวาและไม่ใช่แค่เดือนเดียวนะยาวๆยาวๆเลยเดี๋ยวดูคลิปปีหกสี่แล้วกันนะ คือตนุ ลาภะ นะแล้วลาภะก็เป็นเกษตรเพียงแต่ว่าคือดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ย เขาเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ฝั่งตรงข้าม พระพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์แต่ถามว่าเป็นคู่ศัตรูกันโดยตรงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะ ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วไม่ใช่คู่ศัตรูแต่เป็นคู่เหมือนกับคู่มาเฟีย คือต่างฝ่ายต่างเป็นหัวหน้าหัวหน้ากันแต่ละ คือเป็นหัวหน้าก๊กของทั้งสองฝ่าย แล้วมันอยู่คนละฝ่ายกันไงแต่ถามว่าส่วนตัวเขาเกลียดกันไหมทะเลาะกันไหมไม่ แต่เขาต้องมีจุดยืนของแต่ละฝ่าย อ่านะถือว่าคู่นี้ไม่ใช่คู่ที่ เป็นศัตรูที่เจอกันแล้วต้องเกิดผลไม่ดีแต่มันเจอกันแล้วต้องเกิดการต่อรองเกิดการ บริหารปรับปรุง ถูกไหม การเมืองเนี้ยต้องมีทั้งฝ่ายรัฐบาลมีทั้งฝ่ายค้าน อ่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม เหมือน โจไบเดนมาเจอกับทรัมป์เลยเนี่ยแล้วมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย <coughs> คือมันมีเกณฑ์การแข่งขันต่อรอง พัฒนาปรับปรุง แต่มันอยู่ในเรือนดีไงเรือนลาภะไง คือเอาสรุปไงว่าดี เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบ ชื่นฉ่ำหวานเจี๊ยบ มันดีแบบที่ต้อง พัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ผมขอใช้คำว่าคู่พัฒนาเปลี่ยนแปลงแล้วกัน เนาะงั้นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่หวาน เจี๊ยบราบรื่นแน่นอนถูกไหมการพัฒนาอะไรก็ตามมันมันต้องมีการลงทุนลงแรง มีการออกแรงลำบากสักนิดนึง แต่ผลสรุปเป็นไงดีครับ เพราะดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วนะ ราศีมังกรเป็นราศีธาตุดิน ดาวพฤหัสคือดาวธาตุดินดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ถูกธาตุ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะมีมาตรฐานเป็นนิจนะ อุดแปลว่าสูงส่ง นิจแปลว่าต่ำต้อยหรือน้อย แต่ดาวพฤหัสถ้าอยู่ในมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิจจพังคะ คืออยู่แบบถูกธาตุฉะนั้นไม่เสียหาย พูดง่ายพฤหัสในราศีมังกรไม่เสียหายจะไปอ่านตีความว่าดาวพฤหัสด้อยค่าต่ำต้อยไม่มีฤทธิ์เนี่ยไม่ใช่ครับ คือดาวถูกธาตุเนี่ยสำคัญกว่า เขาเรียกว่ามันก็มีมีให้คุณเช่นเดียวกับตำแหน่งดาวมาตรฐานเหมือนกัน นะ และยิ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนเขาอยู่เป็นเกษตรอยู่ด้วยเนี่ย งั้นไม่เสียหายแน่นอนเพียงแต่ว่ามันไม่ราบรื่นนะมันต้องมันต้องมันต้องมีเกณฑ์การปรับปรุงท่านอาจจะต้องไปพัฒนาอะไรสักอย่างแล้วก็เป็น ทำให้ท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จ นะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในเรื่องของ ความรู้ ในการสร้าง และโปรเจกต์เนี้ยยาว เพราะดาวพระเสาร์จะอยู่ตรงนี้สองปี ดาวพฤหัสก็อยู่หนึ่งปี งั้นมันเป็นโปรเจกต์ที่เนี่ยยาวมันไม่ใช่ว่าเข้าปุ๊บดีปั๊บ รวยปุ๊บไม่ใช่ มันต้อง เนี่ยต้องสร้างต้องเปลี่ยนแปลงต้องปรับปรุง แล้วมันถึงจะได้ลาภ นะ ถือว่าค่อนข้างโอเค ดาวอังคาร ดาวการเงิน วันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยโคจรจากทับลัคนามาเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยเป็นเกษตรดาวการเงินก็มั่นคง โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ถึงได้บอกว่า จัดอันดับเนี่ยธันวาเนี่ยผมว่าลัคนาราศีมีนน่าจะ แจ่มว้าวที่สุดแล้ว นะถือว่าน่าจะแจ่มว้าวที่สุดแล้ว ดาวการเงินเป็นเกษตรตัวเองมีโชคลาภการเงินก็ความมั่นคง ก็ได้ตำแหน่งที่ดี นะครับ ถือว่าโอเคเลย ดาวเจ้าเรือน อริ คือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพกัมมะ แน่นอน เหนื่อย มีคู่แข่ง มีอุปสรรค อริเข้าเรือนกัมมะมีปัญหามาให้แก้ ก็ต้องแก้ไป แต่ส่วนอื่นก็ไม่เป็นไรเพราะดาวประจำตัวของเรายังโอเคอยู่นะดาวโชคลาภก็เด่น ไม่มีปัญหานะครับ ใครบ้างไม่เจออุปสรรค ใครบ้างที่จะไม่เจอปัญหาทุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็เจอปัญหากันทุกคน นะเพียงแต่ปัญหาของท่านมันจะเข้ามาในเรื่องของการงานก็ต้องแก้ไขกันไปแต่คนดวงดีเนี่ยนะยิ่งเจอปัญหานะยิ่งยิ่งถือว่าเจอโชคลาภนะคุณเข้าใจไหม อริคืออุปสรรคอุปะแปลว่าใกล้ศักคือสวรรค์เจออุปสรรคแสดงว่าเนี่ยจะใกล้เจอความสำเร็จ งั้นอย่าไปกลัวนะครับ ดาวศุกร์เป็นไงดาวศุกร์คือเจ้าเรือนสหัชชะคือเจ้าเรือนสุภะอ่าคือเจ้าเรือนมรณะ สหัชชะมรณะนี่มันเกี่ยวกับการเดินทาง สหัชชะเนี่ยเดินทางระยะใกล้มรณะนี่เดินทางไกล เห็นไหมและเข้าสู่ภพสุภะตีความว่าน่าจะเป็นการเดินทาง ไกล แต่เข้าแล้วดีเขาเรียกว่าภพสุภะเนี่ย นอกจากแปลว่าทางไกลหรือต่างประเทศแล้วเนี่ยยังหมายความว่าความรุ่งเรือง ความดีงาม นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ ก็ถือคือดาวศุกร์เนี่ยเดือนเดียวก็ย้ายละก็ย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยความหมายมันก็ จะประมาณนี้ คือต้องมีการเดินทางล่ะแล้วก็แน่นอนช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่ หลายท่านนะ ก็เดินทางท่องเที่ยวปีใหม่อะไรต่างๆนานามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ เข้าเคล้าอยู่นะสำหรับตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนี่นะแล้วดาวอย่างที่บอกอะ พื้นใหญ่ๆหลักใหญ่ๆเนี่ย โครงสร้างดวงอะดีฉะนั้นไอ้จุดอย่างเงี้ย ถือว่ามันก็เข้ามาเสริมมากกว่านะมรณะสุภะเนี่ยเดินทางไกล ดีบางท่านอาจจะได้ตำแหน่ง แต่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรก็ว่ากันไปหรืออาจจะต้องไปช่วยงาน ตำแหน่งสูงขึ้น แต่ต้องไปไกลนะจากที่เดิมอะไรนี้ก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่เป็นไรสุขภาพก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดาวดาวเจ้าเรือนมรณะ เข้าสู่ภพสุภะเนี่ยไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก นะเพราะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำราศีพิจิกนี่ก็เป็นราศีธาตุน้ำก็อยู่ถูกธาตุก็ไม่เป็นไร เนาะแต่อาจจะต้องระวังเรื่องความเหน็ดเหนื่อยร่างกายสักหน่อยแล้วกันนะเขาเรียกว่า บางบริษัทหรือว่าบางกิจการเนี่ยอาจจะช่วงธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงเข้มข้นสักนิดหนึ่งในการทำงานท่านอาจจะต้องเนี่ยเห็นไหมอลิมรณะอลิกัมมะเนี่ย มันน่าจะเรื่องงานเรื่องปิดงบปิดยอด หรือสรุปประจำปีอะไรเงี้ยมันอาจจะเข้มข้นสักนิดหนึ่งก็เหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่ก็คงไม่เกินความสามารถ นะแต่สุขภาพนี่ไม่ได้ย่ำแย่อะไรหรอกนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นะก็ประมาณนี้นะ ราศีไหนดีๆเนี่ยผมดูไม่ค่อยได้เยอะหรอกมันไม่ต้องอธิบายอ่ะมัน บทจะดีมันคือมันดีนะ มันดีก็ประมาณนี้แล้วกันนะจุดเด่นมันเด่นมากนะก็ได้บอกไปแล้วจุดเสียก็อย่างที่บอกอ่ะอุปสรรคการงานเหนื่อยหน่อยลำบากอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลอะไรต่างๆนานา แต่ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทิศทางเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยโอเคแล้วนะแล้วพอปีหกสี่เป็นต้นไปเนี่ยแหมมันมันดูแจ่มแจ้ง ใช้ได้เลยทีเดียวแหละ ก็ติดตามกันในคลิปประจำปีดีกว่านะเดี๋ยวจะพามาเรียกว่าพาไป สถานที่ไหนก็มาลุ้นกันนะก็จะเป็นคลิปพิเศษก็จะพยายามอธิบายให้ เคลียร์คัดชัดเจนที่สุดละกัน เนาะ ไว้เรียกว่าดูเก็บไว้ดูนานๆนะคลิปประจำปีเนี่ยต้องละเอียดนิดหนึ่งนะครับไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและก็อย่าลืม Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ